สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถือกันบ่ค่ะท่านผู้ชม ถือกันแน่บ่น้อค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยงวดนี่เป็นตาอยากหัวแต่ค่ะท่านผู้ชมทั้งล่างทั้งบน เลขมีแต่ว่าบ่ถูกแม่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พี่น้องถือบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ ไปถามเก่ามาเชียร์กันนะผู้ใดถือเนี่ย
ครับ ครับ น้ำเชี่ยถือบ่
บ่
ครับ เราเซียนในช่องน้ำเชี่ยเด็ คือว่าได้ยินข่าวว่าสามตัว
ผู้ใดล่ะฮะ
สาม อาจารย์พานทองเด้ <laughs> ที่ว่าน้ำเชี่ยเทิงอัดเทิงหัวกับเพิ่นน่ะ
ค่ะ อาจารย์พานทองแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นมาแต่คลิปแรกเอ่อ พี่น้องว่าเพิ่นเอาคักๆเด้ออาจารย์อย่าขี้คุยหลาย ค่ะแม่นอีหลีบ่ค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ คักบ่
เม็ดเดียวเนาะ
ค่ะก็สมเพิ่นขี้คุยอยู่เดิ
ครับ
ค่ะ อันนี้น้ำเชียเอาตามพี่น้องคอมเมนต์ว่าเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ ให้ได้เด้ออาจารย์ อันให้สมราคาขี้คุยแหน่เด้อค่ะ เพิ่นเพิ่นว่าไม่ต้องกลับแหม
<laughs> ครับ
ป๊า ดหลักร้อยก็วางถูกเลขตัวเก่าปีกายค่ะท่านผู้ชม
เนาะ
คือเป็นจั่งซั้น เลออกง่ายๆเลยเนาะ
ออกง่ายๆเลยเอาตัวเก่ามาออก
ค่ะ ป๊าดค่ะพี่น้องโทรมาจนว่าสิสายไหม้แล้วค่ะ อันโทรมาบอกน้ำเชียอันตอนน้ำเชียก็เดินทางมาอยู่ค่ะว่า อาจารย์พานทองถูกน้ำเชียเขาเจ้าถูกแต่โคบๆแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ดีใจนำเด้อครับพี่น้อง
แม่มค่ะเลขวิ่ง จั่งใดวิ่งหนึ่งไปแล่นขึ้นบน
ขึ้นบนเนาะ
แม่นอยู่ แต่ว่าวิ่งเพิ่นก็อยู่ แม่บุญกำแพงเพชรกับอันอาจารย์ไพศาลสุดยอดเลขวิ่ง
เก่าส้นเก่าเก่ามากเฮาว่า
แม่น ตอนนั้นหกส้นหก
ครับ เอาไป้ต่อตามต่อพี่น้อง
โอ ใส่คือว่าปู่ลึกลับแตกสามตัวคักแท้
คลิปแรกของปู่เด้น้ำเชี่ย
ใส่
ฝันว่าผู้หญิงเอาเด็กมาให้เลี้ยงอะปู่ก็เลยตี หนึ่งสี่เก้าเอาก็ตัดให้เพิ่นกับหนึ่งเก้าแล้วก็ปู่ก็ตัดอีก ตีอีกหนึ่งห้าเก้านะ
ป๊าดปู่ลึกลับ
เต็มเต็ม ครับ
มื้อเช้าเพิ่นก็ยังโทรมานำอีก ป๊าดค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแม่นคักอาจารย์พานทองเนาะเฒ่า
ครับ
พี่น้อง Fc ว่าสุดยอดอีหลี
สุดยอดอีกท่านหนึ่งก็
ไผล่ะ นี่บ่หลุดจักเที่ยปู่หลักร้อย
ปู่ ปู่หลักร้อยนี่
ค่ะ
เพิ่นให้หาตัวเดียวหลักร้อย
นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่เห็นบ่สองงวดติดแล้วงวดนั้นให้หนึ่ง
ครับ ครับ
งวดนี้ให้ห้า
เขียนใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับผม
สมสมชื่อแล้วเด้อบานเฒ่า
ครับ ก็ มีมื้อเช้านี่ อ่านพอ Fc เพิ่นก็โทรมาอยู่เพิ่นขอหลักร้อยเพิ่นเอาหลักร้อยใส่ก็มาแชร์ก็เลยบอกว่าเอาเอาหาใส่เด้อครับผม
ว่า แม่นถือเป็นแสนค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
แต่ว่าเลขสองตัวบ่แน่ใจเพิ่นเพิ่นได้ตัวใดแต่ว่า
ค่ะ
ให้ให้หาเพิ่นไปหลักร้อย
โอ้เพิ่นมาขอหลักร้อย
ครับ
ป๊าดสองงวดติดแล้วเด้อค่ะ ปู่หลักร้อย
นี่น้ำเชื่อเบิ่งอันตัวตัวที่ว่าให้วิ่นกันไหมเพิ่นกับเขาไหม
เอาเท่าเลขวินปู่ให้เลขวินมาครบบน
อืม
งวดว่างหันก็ออกเก้าหก
แม่น
งวดนี้ก็ออกหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ หาก็มีอยู่แล้วรอ
แต่ว่าอ่าอยากสอนสูตรเก่ามาเชียร์โทรมาหาทุกมื้อทุกมื้อค่ะแต่เรียกตนปู่ค่ะ
ครับ
เอาให้ได้เด้อลูก เอาให้ได้เด้อลูกเพิ่นเว้าดีๆค่ะท่านผู้ชม
อ่ะอีกปูหนึ่งเด้อนี่ครับผม
โอ
โค้งสุดท้าย
้
ปูปริศนาโคราชพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ปูก็บอกว่ากุฏิกุฏิอยู่ครับผมกับน้ำอยู่ใกล้ๆกันปูก็ตีให้หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลยครับพี่น้องเนาะเป็นเลขนิมิตกับกลับน้ำครับผมบนรางครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปูกับ โอ้ถือว่าฝันแม่นอยู่เด้อครับผม
ค่ะ
ปูก็มีแนวเฮ็ดแนวสางเนาะครับผม
ค่ะ
นี่เด้อครับพี่น้อง
อ๋อ
เลขบัญชีปูครับผม
ค่ะ
ครับ พี่น้อง Fc อาจจะได้เบิ่งคลิปอยู่ว่าโค้งสุดท้ายปูปริศนาครับผมพี่น้องเนาะ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ อีกเซียนหนึ่งเด้อครับผม
ค่ะ
รู้กัน เซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะ
ป๊าดแตกบนแตกล่าง
แตกบนแตกล่างเลขวิ่งก็แตกบนแตกล่างครับพี่น้องเนาะเก่ามาแชร์ก็บอกตลอดว่า
ป๊าด
สุดยอดเลขวิ่งเพิ่นอีหลีครับผม
ป๊าด
จับให้พร้อมแต่ว่ามันเป็นตัวกลับธรรมดาครับผม
ค่ะ
เกือบแตกสามตัวพี่น้อง
โอ้
หนึ่งเก้า
ยสุยซี
เก้าสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเลขหกหางเลยครับพี่น้องเนาะ
ป๊าด ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยอ่อนซ้อน
โอ้
ค่ะ
นี่แหละครับผม
หลักร้อยแหมค่ะท่านผู้ชม ปู ปูหลักร้อยหลักร้อยเพิ่นให้น้ำเชี่ยมา หนึ่งงวดว่างหันหนึ่งเก้าหกเนาะเลขออก
ครับ
งวดนี้หลักร้อยมาห้า ค่ะหนุ่มโฟร์แมนให้หลักร้อยมาห้า เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
ตรงกันกับปูเนาะหนุ่มโฟร์แมนที่น้ำเชี่ยลง
แม่นค่ะ
ครับ
หนุ่มโฟร์แมนนี่งวดที่สี่เขาอีหลีเถ่า
งวดที่สี่เขาอีหลี
ป๊าด
ครับเพิ่นให้ลักลอยหาชนกับปูลักลอยอยู่เนาะก็ได้บอกกันอยู่
ค่ะ โอ
ครับ
้ ปูแม่ค่ะ อุ้ย ไปไสกับผู้นี้คือเก่า พู้นน่ะค่ะท่านผู้ชมหายากนี่แบบนี้เนาะ
ครับ
โอ้ย ได้บ่เนาะพี่น้องข้อย เบิ่งเลขผู้ใหญ่ใจดีนี่เพิ่นเข้าทุกงวดแม่นบ่เฒ่า
เขาทุกงวด เดี๋ยว เขามาแชร์กันน้ำเชียร์สิไปตามมาให้เด้อครับผม
ป๊าด
ครับ นี่ก็เขาบนล่างพี่น้องเนาะ เขาเอาล่าง
อ่า ผู้ใหญ่ใจดีชุดนี้ คันพี่น้องรู้ก็ คือสิเกาะติดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม <laughs> คือผู้ใหญ่อีหลีค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ แม่น
ก็อย่าเว้าดูเพิ่นว่า
ก็อันก็ติดกันเด้อพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กับมา
ค่ะ ค่ะ
อ่าตามกันต่อครับผมครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าเข้าทุกงวดแม่นบ่เฒ่า
เข้าทุกงวดเด้อครับพี่น้องแต่ว่าต้องตัดเลนเอาครับ
แต่ว่าโฟร์แมนก็นี่
โฟร์แมนนี่
งวดที่สี่งวดนี้เนาะ
งวดที่สี่ก็อาจบ่แน่ใจว่าเป็นสูตรระยะสั้นหรือระยะยาวแต่ว่าก็ต้องตามไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะครับแต่ว่านี่นี่นี่สองตัวมาอยู่แล้วนี่พี่น้องเนาะตัดเลนเอา
อืม แต่ว่าเก่ามาเชียร์ว่าเพิ่นบ่เคยได้สามตัวจักเที่ยค่ะท่านผู้ชม
แม่นต้องตัด
เพิ่นมีแต่ได้สองตัว
ครับ
ไม่มาบนก็มาล่าง
โอ้เพิ่นสุดยอดเลย
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมปัญหาที่ว่าน้ำเชียก็อยากตัดให้พี่น้อง เนาะ
ครับ
ค่ะ อยากตัดอยากซอยให้พี่น้องโอ้แต่ว่าเลขเพิ่นเข้างามเด้อเฒ่า <laughs> มันอยู่ข้างหลังเลย
ครับ
สี่เจ็ดแหมอันนี้พี่น้องถามว่าอยู่ไสคือบ่เห็น
อันนี้อยู่คลิปน้ำเชียร์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
คลิปน้ำเชียร์ครับผมเอาครับพี่น้องกะมาตามกันต่อสู่กันต่อเด้อครับพี่น้องครับผมแนวทางบ่ว่าจะเซียนที่เพิ่นมาใหม่กับเขาอีเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิสรุปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับเพิ่นมาใหม่กับเขาผู้ลึกลับนี่เต็มๆเลยครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ป๊าดปู่ลึกลับแหม ค่ะ
เป็นคลิปที่เก่ามาเชียร์ติดตามตั้งแต่รอต้นงวดพุ่นล่ะครับผม
ค่ะ
ครับเส้นน้องค่ายนี่กับแม่นเนาะพี่น้องเนาะครับเลข วี ไอ พี พี่ประกายเนาะลงมื้อเช้านี่ครับผม
อู้ อยู่ไสล่ะฮึ
ครับก็ถือว่าแม่นอยู่เด้อครับพี่น้องครับผมครับเลข วี ไอ พี พี่ประกายกับเพิ่นให้รูดบนล่างเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับเพิ่นจับหาสองเก่าพี่น้องครับผม
เบิ่งแหน่โยกมานี่
เพิ่นบ่ได้จับหาหนึ่งเก่า
อุ๊ย
กับอันเดียวกันนะพี่น้องเนาะครับ
เออ
<laughs> เพิ่นเอาหลักร้อยหามาใส่
ว่างหลักร้อยหาอุ้ยนี่แม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ หลักร้อยกับ
สองงวดติดแล้วปู่หลักร้อย
ครับ
เจอกันเด้อค่ะ ปู่น้ำเชียสิเมียแล้ว
ถ้าลองว่าสิชนกับเลขอ่าหลักร้อยโฟร์แมนอีกบ่เด้อครับพี่น้องเนาะ
ปู่หลักร้อยเพิ่นบอกเก่ามาเชียร์เพิ่นให้ไปเรียนสูตรไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เอาพี่น้องครับผม
นี่นี่คันคันคันพี่น้องเรียนสายบนน้ำปูนี่สองงวดติดแล้วเนาะ
จับคู่ สองงวดติดแล้วงวดว่างหันกับเก้าหก
เก่าออกตัวกลับอีกแล้วแล้วแต่ผู้วิน
ครับ เพิ่นจะไล่จากนั้นไป
อ๋อเพิ่นสิไล่จากนี่ไป
ครับให้กลับเอาเนอะพี่น้อง
อืม
หลักร้อยกับเพิ่นให้ห้าตัวเดียว
ค่ะป๊าดนี่นะ
ครับตามกันต่อเด้อครับพี่น้องนี่ก็ให้เบิ้งพี่น้องให้พี่น้องเบิ้งเป็นแนวทางเอาข่าวเทิงเก่ามาเชียร์และนำเชียร์ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ขอให้มีโชคมีลาภในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เด้อครับพี่น้องครับผม
นี่ล่ะ อยากได้แบบนี้ตลอดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวไปสอบถามพอให้เด้อครับผมพอเฮ็ดไปกับพอหรือว่าอาจารย์พานทองครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ